แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ โอ้โห ดูดิหล่อเหลาเอาการเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ต้องถ่ายรูปกันหน่อยละ อ่ะ พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะฮะ ณ ตอนนี้ <laughs> สาม สอง หนึ่ง
내 여자가 되어달라고 눈부셔 Always you're my star 내가 너 지켜줄게 I can always be waiting for you.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับ และวันนี้ครับ สี่หนุ่ม F4 ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่เคยทำคลิปแล้วหายไปนานมากนะฮะ วันนี้พวกเราก็กลับมาแล้วนะครับ และวันนี้ครับ เรามี challenge ก็คือเราจะแข่งเรือเกนชินอ่ามาดูกันดีกว่าครับว่า สี่หนุ่มเนี่ยคนไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม เออ สวัสดีพวกนาย วันนี้พวกนายจะมาแข่งกับเราใช่ไหม พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
พวกนายพร้อมจริงเหรอ
พร้อมจริงเพราะแถวนี้คือถิ่นผมครับ
เฮ้ย ทุกคนฮะ ใครเชียร์ Zhongli นะครับ คอมเมนต์มาได้นะฮะ บอกเลยว่า Zhongli จะชนะให้ทุกคนนะครับผม
อ่าใครเชียร์ผมนะฮะอย่าลืมมารับฟรีได้นะฮะที่ธนาคารนอร์ทแลนด์นะครับผม
ของจริงเขาไม่พูดเยอะครับ
เออ อ่ะ พวกนายครับ มากันที่แข่งเรือแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ตรงนี้เลยฮะ เฮ้ย นี่มัน เราเจอเคย่าครับทุกคน อ้าว นั่นมันตัวปลอมนี่ นี่จัดการคนนี้เลยไหม
ข้าวัดข้าวัดข้าวัด
ต้องโดน เอาไปกิน ลงทุนมากเลยนะฮะ
บอลปาไปนะ
มาไหน ไหน
เราต้องเขินเราแน่เลย
เรียกเรืออยู่ตรงไหน อ่าเราเจอ
อยู่ตรงนี้
ลุกขึ้นไปหา
แล้ว
ครับท่าน
จีนได้แล้วเนี่ย
ท่านไปไหน
อ่ะทุกคนครับ เรียกเรือครับ เรียกเรือ เรียกเรือ เฮ้ย แล้วไหนเรือเราวะเนี่ย
เรือลำไหนเป็นของเราเนี่ย
<laughs> อันไหนเป็นของเราก่อน <laughs> ไปด้วย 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 นี่หูโคตรเท่อะขออีกรูปนะ
หันหันฟอลเลอร์ก่อน
มันดีไม่ได้
มีคนเครื่องติดละมีคนเร่งเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ย อย่าโกงฮะ อย่าโกงฮะ ถอยลงมาครับ คุณดีลุกถอยมา
เบิ้ลเบิ้ล
เฮ้ย
เบิ้ลเชือก
เขารู้ทันกลไกของเรา
ไหน ไหนทุกคนครับ ลองกระโดดพร้อมกันสี่คนหน่อย สาม สอง หนึ่ง กระโดดครับ ปีอย่างเท่ โอ้โห โอ้โห หล่อมาก อย่างกับขึ้นคอนเสิร์ต อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 มากันที่การแข่งครั้งที่หนึ่งนะฮะผม เราจะแข่งกันตรงนี้ครับ ทุกคนครับ ก็คือเราจะพายรอบหมู่เกาะทีนะฮะ เฮ้ย เราต้องเราเราต้องเรียง
พอมันมากๆฮะ
ครับ
เราต้องเรียงให้เท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวเราเกิดการเสียเปรียบได้เปรียบ
เออต้องตั้งลำก่อนเขาเรียก
อ่า
ตั้งลำเฮ้ยแล้วคุณชนกันทำไมครับ
อ่าอ้าวมีคนมีปัญหา
เบียดเบียดโอ้โห
ชายมีปัญหา โอเคครับ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มไปแล้วจ้า
ไปเลย ไปแล้วโอ
ไปแล้ว
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ดีลุกดีลุก
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ซ้ายทำไมขับออกซ้ายเนี่ยโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะอุ้ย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 ชนชายอุ้ยอุ้ย
้ เฮ้ย
อุ้ย
อย่าชน
Zhongli เซนเซ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมถึง
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้
คนถึง
เดี๋ยว
ยอย่าอย่าชนฉันอย่า
ขับเบียดอย่างนั้น
ชนกันเลยชนกันเลย
เร็ว ไอ้
โอ้ย
ติดลมติดลมตัวแล้วติดลม
โอ๊ยโอ๊ยแทงอยู่นั่นแหละเดี๋ยว
ตรงนี้เซนเซ่ทำไมเบียดอย่างนี้
เคย่านายอย่ามาแทงเราสิ
เอ้ยไปไม่ได้
ยิงไปได้ยิงปืนยิงปืนถูกเวลายิงปืนถูกเวลา
โอ้ยติดคืออีกแล้วไม่นะ
เฮ้ย มีคนยิงมีคนยิงกระสุนมาเอ้ยติด
เออเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเคย่าไม่นะ
เอมินามอส
แถวนี้มันถิ่นของผมแถวนี้มันถิ่นของฉัน
เฮ้ย เอ้ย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 อะไรอะเคย่าไม่
ฉันไม่นะอย่าชนฉัน
ของฉันต่างหากเคย่า
ไม่
มาถึง
เอ้ยเรา
เอ
แล้ว
ติดลม
อเคย่าที่หนึ่งฮะ
ติดลมอีกแล้ว
เราที่สองครับ
ติดลมอีกแล้ว
ติดลมก็ติดลมก็ติดลมไป
ติดลม
กระกอกแกกระกอกแก
ไปแล้วอย่า
ใคร
ไม่ทัน
ใครใครมาก่อนโอ้โห
เครื่องยนต์อยู่ที่พิเศษเครื่องยนต์อยู่ที่พิเศษ
ชนกันโอ้โห
บังบังบัง
เบียดเบียด
โอ้โหเอ
เฮ้ยเฮ้ย
เบียดเบียดบัง
อดีลุกดีลุกที่สาม
บัง
บัง
ครับแล้วก็ชายที่สี่นะฮะเฮ้ยเคย่า
เดียว
นายที่หนึ่งว่ะทำไมนายเฟี้ยวจังวะ
ต้องนิดฉลองชัยชนะหน่อย
เฮ้ย
แหม
ป่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปสถานที่ต่อไปเลยฮะอ่ะโอเคครับรอบนี้นะครับทุกคนเราจะให้ขี่เรือนะครับจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะฮะบริเวณตรงนี้นะครับผมเส้นตรงเลยอันนี้ง่ายนะครับรอบนี้เราจะต้องชนะพวกนายให้ได้เคย่านายก็แค่ได้แค่ตาเดียวแหละ
ครับตอง
three two one go shoot
ไปแล้วจู้
ไปแล้ว อย่าแซง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกตัวก่อนได้เปรียบ
ไปแล้วจู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเรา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 ต้องฉีก
ไปแล้วจู้
ไปแล้วไปแล้วเรือแรงเรือแรง
ไปแล้วจู้
เฮ้ย
ไอ้
เดี๋ยว
จะไม่เบียดจะไม่เบียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเราก่อนของเราก่อนเฮ้ยเคย่าแบบมาแรงมากเคยเค
ไปแล้ว เร็ว
ใคร
เรือ
ย่า
บอก
บังคับไม่
เค
เล่า
ได้เลยเมื่อกี้
ย่า เคย่านายถึงก่อนอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยแล้วใช่มันอยู่ตรงไหน ใช่มันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่
โอเคถึงเส้นชัยแล้วนะฮะ
ไม่นะ ไม่นะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
ไม่
อ้าวตรงนี้เหรอ <laughs> ฉันเบอร์เอง Zhongli ขอโทษครับ
ไม่นะตกเรือ
โหรอบนี้ใครถึงก่อนฮะรอบนี้ใครครับดีลุกเหรอครับ
เยโรกับเคยา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับผม
เฮ้ยมันต้องคนเดียวมัน
ได้รู้กับชายครับได้รู้กับ
อย่าเนียนอย่าเนียน
อ๋อเดโรกับใช่
ชายคุณชายไปถึงก่อน
อ๋อใช่
โอเคครับรอบนี้นะครับเป็นทางด้านของชายที่ชนะไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครั้งต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับแล้วมากันที่รอบที่สามนะครับรอบนี้เราจะแข่งวนตรงเกาะใหญ่เลยนะฮะจนมาถึงเรียกเรืออีกรอบนะครับผมเอาละครับรอบนี้มาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้แต้มสักครั้งเลยนะครับเขานำกันไปแล้วนะฮะ
ครับผม
สามสองหนึ่งโก ชูด
เอ็ดโก
ไปแล้วจู้ไปแล้วจู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดคืออุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
ติด
อุ้ยอุ้ย
ติด
ติด
ติดคือ
ติดติด
โอ้ยคนชนตรงนี้ต้องเลี้ยวขวา
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เอ้ยเอ้ย เลี้ยวก่อนอย่าชน
เส้นทาง
ดิฟดิฟ
ตูดสิเว้ย
ดิบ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 
ไปเอ้ยติด
ติดคืออีกแล้วอะครับทุกคนเอือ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 คนนั้นเขานำล่องไปแล้วอะ
อายะไม่มีทางยอมหรอก
เฮ้ยนาย นายรอเราก่อน
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
ผ่าน
ไม่นะ
เฮ้ยก็จะถึงแล้วไม่นะของฉัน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 เอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดหมดเหมือนกันเอ
เฮ้ย เครื่องเร่งไม่ขึ้นโอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมดอ๋อ โอ้ย
อ โอเคโอเคเมื่อกี้ครับใครนะเคย่าใช่ไหมฮะที่ถึงก่อน
ครับ
โอเคครับรอบนี้เคย่านะครับก็มาถึงอีกแล้วเฮ้ยเคย่าเขาได้อีกแล้วอะเคย่าเขาต้องชนะแน่เลยอะเอ้ยเอาว่ะปาเดี๋ยวเราวาไปเออมันวาไม่ได้นี่ว่ะ
สองแต้มนะ มาไปได้เราต้องขับเรือไปเลย
ปา
ทำเข้ามาอีกทีนึง
ใช่
ถ้าท่านจะหลับระหว่างขับเรือไม่ได้แล้ว
โอเคครับ และมากันที่การแข่งขันรอบสุดท้ายครับ โดยรอบนี้นะครับ เราจะไปตรงเกาะหมอกกันนะฮะ ซึ่งระยะทางค่อนข้างไกลมากๆเลย ใครถึงก่อนคนนั้นชนะนะครับผม แต่ว่ารอบนี้ครับ ใครที่ได้เกาะนี้คือแบบชนะแบบชนะเลยนะครับ ไอ้สามเกาะที่ผ่านมาที่แข่งมาคือแบบทำเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่เกาะนี้คือชนะแน่นอนนะฮะ
เอ้า ไงเป็นงั้นน่ะ
ผมชนะไปทำไมผมชนะ
แล้วเรา
ใครชนะเราต้องเป็นของฉันเท่านั้น
ไป
<laughs> โอเคครับผม และตอนนี้เราทั้งสี่คนพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป ลุย เอาแล้วครับ มากันที่เกาะ
โดนเบียด
ไป
หมอก
โดนเบียด
เบียดลงน้ำมนต์อย่าเบียดลง
แล้วฮะ
โอ้ย
น้ำมนต์อย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเบียด
ไปแล้วไปแล้วเบรกเบรก
เฮ้ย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 
เราต้องค่อยๆไปฮะตรงนี้ เฮ้ย มีคนไปนอกเส้นทาง <laughs> เดี๋ยวรู้เลย <laughs> เดี๋ยวรู้เลย
มีคนได้ไป
ว้า โดนเบียดออกมา
เฮ้ย มีคนใช้ทางลัดว่าเอาวะ
มีคนเล่นทางลัดเอ้ยมองไม่เห็นเลยหมอกเยอะมาก
เฮ้ย เขาขี้โกงอ่ะ เขาไปทางลัดอะใครเดี๋ยวเนี่ย ดีลุก นายลองวนเข้าไปตรงหลุมนั้นหน่อยสิ อาจจะเป็นทางลัดก็ได้นะ
ไม่ไม่คุณอย่ามาหลอกผมผมจะไม่หลงกลคุณแน่นอน
เอ้ยใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้วไม่
ไม่นะผมลงทางอยู่ในหมอกอีกแล้ว
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยภาพลวงตา
เฮ้
ไปแล้ว
ย เอาว่ะเอาว่ะ
ไปแล้ว
เก็บเกต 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 เก็บเกตเก็บน้ำมัน
ตรงนี้เซนเซรอผมด้วยตรงนี้เซนเซ
ไม่ฉันต้องถึงก่อน ฉันต้องถึงก่อน ฉันต้องชนะ
เดี๋ยวผมขยายค่าอาหารให้อย่าเพิ่งหนี
สาม สอง หนึ่ง แทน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  เย้ ถึงก่อนครับทุกค้
โอ
น ที่หนึ่งครับ เย้ ทุกคนครับ ในที่สุดครับ ผมก็ได้ที่หนึ่งฮะ เป็นไงล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เคย่านายไปไหนเนี่ย หาเคย่าก่อนไหม
ฉันงง
หลงทางอยู่ในหมอก
เคย่านายขี่ตามเส้น
หมอกแห่งความฝัน
เส้นหมอกมาเลย เส้นลมมาเลย
ปล่อย
รอบแรก
มายัง
ใจให้ไหลลงนำทาง
ผมก็วิ่งตามเส้นลมแหละมีใครสักคนหนึ่งดันผมออกจากกรอบ
<laughs> โอ้ไม่รู้
มายัง มาแล้วนี่ไงโอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ
เอาผมยิบออก
และในที่สุดครับผมก็ชนะนะฮะ โอ้โห เป็นไงล่ะ คนตั้งกติกาชนะซะเองนะฮะ ไม่รู้โกงหรือเปล่า <laughs> ไม่โกงหรอก <laughs> โอเคครับ วันนี้เราคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะทำคลิปอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราสี่หนุ่ม F Four นะครับ คงจะต้องขอตัวไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ บ๊ายบาย